ถามถึงกลุ่มโรคที่คนไทยอาจจะเฮ้ยมีกลุ่มโรคนี้ด้วยเหรอ NCDs ค่ะอาจารย์
ครับโรค NCDs นี่ มันเป็นกลุ่มโรคที่ทำให้มนุษย์ตายมากที่สุดในโลกเลย
โอ้
ตายมากที่สุดในโลก
ค่ะ
ไม่ใช่ผมพูดเองแต่องค์การอนามัยโลกพูด
กลุ่มโรค NCDs นี่มีโรคอะไรอยู่บ้างคะอาจารย์
ครับก็มีโรคมะเร็ง เบาหวาน หลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ นะครับ ตับแข็งไตวายความดันโลหิตสูงอัลไซเมอร์
ค่ะ
และโรคอ้วนลงพุง
คือแต่ละโรคบางคนคิดว่าเป็นกับผู้สูงอายุเท่านั้นแต่เดี๋ยวนี้สังเกตได้ว่าอายุ30กว่าๆที่เขาเรียกว่าไหลตายอันนี้อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
หลอดเลือดนี่เป็นปัญหาใหญ่เลย นะครับโรคหลายๆโรคมาจากหลอดเลือดนี่แหละ
ค่ะ
นึกภาพนะครับนึกภาพตามผมหลอดเลือดยาวเท่ากับ2เส้นรอบโลก
โอ้
หลอดเลือดฝอยเล็กกว่ารูเข็มแล้วก็อาหารออกซิเจนส่งผ่านหลอดเลือดแล้วของเสียจากที่เซลล์ขับออกมานี่ก็ต้องผ่านหลอดเลือดไปถ่ายทิ้งนอกร่างกาย
ค่ะ
ทางอุจจาระปัสสาวะเหงื่อและลมหายใจ
อืม
สุขภาพจะดีไม่ดีอยู่ที่หลอดเลือดหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมีอยู่3เส้น
ค่ะ
บางทีมันตีบไป2เส้นเลยยังไม่รู้เลยหลอดเลือดแตกตีบหรือตันล้วนแล้วแต่มีปัญหาทั้งสิ้น
หลายคนที่อาจจะตรวจเจอแล้วว่าเสี่ยงหรือหลายคนอยากจะป้องกันไว้มีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ลดปัจจัยเสี่ยง
อืม
ถ้าลดไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องเสริมสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ดีต้องใช้แอสต้าแซนธินเท่านั้นต้องแอสต้าแซนธินไบโอแอสตินครับ
ค่ะ ค่ะ ที่เขาเรียกว่าสาหร่ายแดงอันเดียวกันหรือเปล่าคะ
อาจจะเรียกว่าเพราะมันสีแดงแล้วเรียกแดงแต่ว่าจริงๆศัพท์วิทยาศาสตร์ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เฮมาโตคอคคัสนี่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ
มันให้สารแอสต้าแซนธิน
เป็นตัวเดียวเท่านั้น
ใช่
ที่อยู่ใน BioAstin ของเราเพื่อนฝันถามมาบอกว่าอ้าวแอบเห็นนะที่อื่นเขาเป็นแคปซูลใส่เป็นผงอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไง
ใช่ ครับเป็นผงก็แปลว่า hard gel แคปซูล
มันคืออะไรคะอาจารย์
hard gel นี่มันไม่สามารถป้องกันออกซิเจนได้อยู่แล้วออกซิเจนเข้าไปได้ก็จบ
อ๋อค่ะ
แปลว่า astaxanthin ไม่มีความหมายใด
คุณกินเข้าไปคือเท่ากับศูนย์
ๆแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ astaxanthin มันละลายในไขมัน
ค่ะ
และไปบรรจุเป็นผงๆอย่างนั้นก็กินเข้าไปก็กินไปเท่าไหร่ก็ออกมันเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ไม่ได้ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะ
คือ ค่ะ
นี่เหตุผลทำไมเขาต้องเอา softgel
หมายถึงว่ากว่าจะมาเป็นแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชม softgel เม็ดเล็กๆที่เรารับประทานเข้าไปได้
ครับ
ไม่มีออกซิเจนเข้าไปผสมในนี้เลย
ไม่ได้ถ้าถูกออกซิเจนปุ๊บจะหมดฤทธิ์เป็นบริษัทเดียวที่ทำได้
Preview.